สรุปราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ สิบสอง บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สามสิบ บาท คะน้ายศคะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบหก บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ เก้า บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ หกสิบ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ สองร้อย บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ สองร้อย บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท บวบงูกิโลกรัมละ สามสิบ บาท บวบหอมกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ สิบหก บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ชะอมกำละ สิบห้า บาท ดอกแคกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบ บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ แปด บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ หกสิบ บาท ฝักสตอกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ หกสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ แปด บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ สิบสอง บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบห้า บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ สิบ บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ สิบหก บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบ บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ สิบแปด บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ ศูนย์จุดห้า บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดสาม บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ หนึ่งจุดแปด บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ สองร้อย บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ ห้าสิบสี่ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหก บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละสิบสี่บาทหน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละสิบบาทหน่อไม้ดองกิโลกรัมละสามสิบบาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละเก้าถึงสิบสองบาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบสามถึงสิบห้าบาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบถึงยี่สิบบาท ถั่วลิสงสดถังละสิบกิโลกรัมถังละสามร้อยหกสิบบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละสิบห้าบาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละยี่สิบห้าบาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละสี่สิบบาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีกล้วยหอมทองเบอร์กลางสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่หกร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละสิบบาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละสามสิบบาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละห้าสิบบาท ต่อไปเราจะไปดูสถานการณ์ทางด้านราคาพริกยำขาวณปัจจุบันนี้นะครับ จากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดนะครับณวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสถานการณ์ราคาพริกยำขาวในตลาดหลักๆของประเทศไทยเช่นตลาดสี่มุมเมือง ก็จะพบว่าราคาปัจจุบัน ราคาพริกยำขาวเกรด เอ ไซส์ใหญ่สวยนะครับราคาก็จะอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วน พริกยำขาวเกรด เล็กสวยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่สามสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาว เกรดกลางสวยข้อมูลก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับในบางแหล่งแต่ โดยรวมก็จะอยู่ระหว่าง ราคาเดียวกันกับ ไซส์ใหญ่สวยและก็ไซส์เล็กสวยนะครับ ภาพรวมและก็แนวโน้มนะครับในอนาคตนะครับ ราคาค่อนข้างผันผวนนะครับจากข้อมูลย้อนหลังไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับราคาพริกยำขาวมีการปรับขึ้นหรือปรับลงบ้างนะครับแต่ก็ ยังอยู่ในช่วงที่ไม่สูงมากนักนะครับเช่นวันที่สิบสี่กรกฎาคม สองห้าหกแปดนะครับราคาพริกยำขาวเกรด เอ ก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ รองลงมาก็จะอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งก็ นับว่าสูงกว่าราคาปัจจุบันเล็กน้อยนะครับ ภาครัฐนะครับก็จะมีการพยายาม เข้าช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในก่อนช่วงหน้านี้นะครับเมื่อเดือนช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเคยมีรายงานว่าราคาพริกยำขาวตกต่ำมากถึงกิโลกรัมละ สามถึงหก บาท ก็ทำให้ กรมการค้าภายในนี่ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกร โดยมีการประสานงานกับผู้ประกอบการให้รับซื้อนะครับพริกยำขาวในราคาที่สูงกว่าต้นทุนเช่นกิโลกรัมละ หกถึงแปด บาทนะครับเพื่อเป็นการพยุงราคา ลดความเดือดร้อนของเกษตรกรลงนะครับผลผลิต เพิ่มขึ้นนะครับคาดการณ์ว่าในปี สองห้าหกแปด ว่าผลผลิต พริกโดยรวมก็จะเพิ่มขึ้นจากปี หกเจ็ด อย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่ง อาจจะมีผลทำให้ราคามีแนวโน้ม กดดันหากไม่มี มาตรการรองรับที่ดีพอนะครับ ช่องทางการจำหน่ายนะครับก็จะมีทั้งแบบ มีการจำหน่ายทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายทาง พื้นที่ปกตินะครับ มีการจำหน่ายพริกผ่านแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดสี่มุมเมือง ตลาด Lazada นะครับ Shopee นะครับ ในราคาที่อาจแตกต่างกันไปตาม ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายนะครับ แล้วก็ขนาดและก็คุณภาพของผลผลิตด้วยนะครับ สรุปโดยรวมนะครับราคาพริกยำขาวในปัจจุบันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ตกต่ำรุนแรงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากมีการเข้าดูแลจากภาครัฐและผู้ประกอบการ อย่างไรก็ตามราคาอาจจะยังคงผันผวนตามปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดและก็ปัจจัยอื่นๆเช่นสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ความต้องการของตลาดและก็ ปริมาณของผลผลิตด้วยนะครับสภาพเศรษฐกิจต่างๆก็มีผล นะครับทำให้ ราคาพริกก็แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงนะครับผมนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาพริกยำย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับอ้างอิง จากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เมื่อเดือนเมื่อเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับสูงสุดอยู่ที่แปดสิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อมากันยายนนะครับสองห้าหกเจ็ดสูงสุดอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับต่อมาตุลาคมสองห้าหกเจ็ดสูงสุดอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับต่อมาพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดสูงสุดอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาธันวาคมสองห้าหกเจ็ดสูงสุดอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมามกราคมสองห้าหกแปดซึ่งอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับสูงสุดอยู่ที่สี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมากุมภาพันธ์สองห้าหกแปด สูงสุดอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมามีนาคมสองห้าหกแปดสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเมษายนสองห้าหกแปดสูงสุดอยู่ที่สี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาพฤษภาคมสองห้าหกแปดสูงสุดอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมามิถุนายนสองห้าหกแปดสูงสุด อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ คาดคะเนว่านะครับราคาพริกยำขาวนะครับในช่วงเดือน สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับราคาน่าจะ ขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เนื่องจาก เป็นช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุก นะครับก็จะทำให้ มีผลทำให้ต้นพริกนะครับในสวนของเกษตรกรนะครับมีได้รับปัญหาน้ำท่วมหรือว่าน้ำขังทำให้ต้นพริกได้รับความเสียหายจากการเกิด โรคเชื้อราต่างๆนะครับเข้าทำลายนะครับ ก็จะทำให้ผลผลิตนะครับออกสู่ตลาดน้อยลง นะครับก็จะทำให้ราคานั้น ปรับตัวเพิ่มขึ้น ได้นะครับแต่ก็คงไม่ถึงกับ ปรับขึ้นสูงมากนะครับเพราะว่าก็จะมีปัจจัยทางด้านอื่นๆเข้ามา มีผลนะครับเช่นสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ ปัจจัย ในเรื่อง คุณภาพของผลผลิตที่อาจจะ ลดลงนะครับไม่ได้ สินค้าไม่ได้เกรดมาตรฐานนะครับก็ทำให้ราคานั้นก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ กันได้เลยนะครับผมนะครับ หัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาด ค้าส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผักครั้งแรกก็เล่นตลาดบิ๊กเนมเลยครับ ล่อสี่มุมเมืองเลยครับวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ กลางตลาดกลางสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็เอาผักชีนะครับไป สิบแปดกิโลกรัมนะครับเอาไปเอาไปน้อยมากนะครับสิบแปดกิโลกรัมนะครับ ที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับไปรู้ไปเห็นนะครับใน ไปศึกษานะครับเรื่องของการขายผักนะครับและการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับ ก็อีกอย่างตัวเองนะครับทำสวนคนเดียวก็สามารถ ถอนและก็ มัด กำผักชีได้วันละวันละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับ ก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไป ถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดรถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับ ต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับ มาลองขายผักดูครับ แนะนำผมหน่อยนะครับ เขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสำหรับร้านค้า ผัก โดยเปิดรอบต่อไป สิบเก้านาฬิกาให้จอดรถรอ อ่าที่นี่ก่อนนะครับ ระหว่างจอดรอนะครับ รถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออก อ่าแล้วก็สังเกตเห็นว่า ตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับ อ่าหรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆ เช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลา เวลาผักที่ตลาดไหนขาด เขาก็จะ เอาไปหาจากอีกตลาด ก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับ มาตัดซื้อผัก กับ รถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลย ใส่รถเข็นที่มีพนักงานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลย ส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัว ก็หรืออยากเอา เข้าไปขายเองข้างในลาน หรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ สิบเก้านาฬิกา ถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลาน สำหรับรถปิกอัพเสียค่าเข้า สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ รถหกล้อ สิบล้อ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับ ระหว่างจอดรอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผัก กันอยู่ตลอด ถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาด แต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาด เขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับ ระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักงานขนผักนั้นรายได้ดีมาก สอบถามน้องเขย ที่ทำงาน ตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละ คือคนขนผัก ซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆหกถึงอ่า หกพันถึงแปดพันบาทนี่แหละครับ จำได้คร่าวๆแล้วเวลาทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับ รายได้ให้กับตลาด วันหนึ่ง ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยบาท แต่ที่รู้ๆเห็นๆคือพวกเขาขนผัก หากขนไกลหน่อยผักเต็มรถ ก็จะได้เที่ยวละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลย ถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทโดยประมาณ โอ้โหนะครับ อาชีพขนผักในตลาดนี้ รายได้ไม่ไม่เบาเลยนะครับ ไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับนะครับ ใครสนใจก็ ลองลองนะครับ ลองลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเลานะครับนะครับ อ่าเป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับ รายได้ดีนะครับ รายได้ดีนะครับ จริงๆนะครับ อันนี้เขาเขาคงไม่ได้ไม่ได้โม้ผมก็เคยรู้จักนะครับ ผมลุงชัยนี่แหละนะครับ เคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับ เมื่อหลายปีก่อน นะครับ หลายสิบปีก่อน อ่าเขาก็ทำอยู่หลายปีนะครับนะครับ ก็ มีเงินเก็บนะครับ มาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับ นะครับ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ นะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองลองนะครับ ลองลองไปไป ไปสืบหาข้อมูลดูนะครับ เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายได้ดีเหมือนกันฮะ ผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขา เออ น่าจะใช่นะครับ ต้องวันละพันห้าไม่ลงไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ ลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับ รายได้ตั้งวันละพันกว่าบาทขึ้นนะครับ โอ้ น่าสนใจน่าสนใจ เอามาวกเข้าเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับ มีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคน ถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่า ผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็น เป็นตันขึ้นไป ทำไมผมเอามาสิบแปดกิโลกรัม ก็บอกเหตุผลไปตามที่เกริ่นมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานและก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทำสักทีวันนี้วันนี้ก็เลย ตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิต และก็มาตลาดบิ๊ก เอฟเลย ผมอยากจะเข้าไป ดูไปดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขาย ให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสียสามร้อยห้าสิบบาท เข้าไปขาย ค่าน้ำ ค่าน้ำมันไปกับ กาญจนบุรีตลาดสี่มุมเมืองก็แปดร้อยบาทแล้วล่ะครับ พอได้เวลา สิบเก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและ ก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ด่าน ผ่านเข้าด้วยเลย พอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่ โบกรถให้เราจอดเข้าช่องจอด ซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลย ผม ได้ช่องแคบหน่อยๆ กระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอด กินที่มาหน่อย พอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไง ก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลย ผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบ ปูเอาผักชีมาวาง ยังไม่ถึงสองนาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผัก รายย่อยมาถามซื้อ เอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขาย ผม ก็เช็คราคาขายปลีก และราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้ว จึงแจ้งราคาไป แม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวะคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่ เขาจึงบอกว่า เขาเพิ่งมาหัดขายวันแรก ขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อนผ่านไปอีกหนึ่งนาที มีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคา ผมก็ แจ้งราคาไป เขาขอลดลงกิโลกรัมละห้าบาท เท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลด คงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆซึ่งผมก็ มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆก็เลย ขายให้ไป เขาเหมาทั้งหมดสิบแปด กิโลกรัม ได้เงินมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาท เลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่าถ้าถ้าเราขายผักในรอบนี้ ไม่หมด จะทำยังไง เขาก็บอกว่า วนใหม่ คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่ แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับ เขาก็พูดต่อท้ายว่า แต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้ง วันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขายผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละสามสิบบาท บ้างสามสิบห้าบาทบ้างและเรา ต้องไปส่งเขาที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ถ้าผมไปทันรอบ สิบเจ็ดนาฬิกา ผมจะขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่คือที่คนขนผักบอก ราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับ สรุปคือผมเสียค่าน้ำมันรถไปแปดร้อย เสียค่าเข้าไปภายในตลาดสามร้อยห้าสิบบาท ก็รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผมขายผักได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ก็คงเหลือเงิน หนึ่งร้อยสิบ บาท ก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับ ก็จบเรื่องราวนะครับของ อ่าเกษตรกรท่านนี้นะครับที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับก็เป็น มือใหม่หรือว่า หรือว่าอยากไปพิสูจน์นะครับอยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเออเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมี การเจรจา ต่อรองกันยังไงนะครับก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่าเออ มันมันพอจะเป็นลู่ทางที่จะ ของเกษตรกรนะครับที่จะนำผักไปขาย ส่ง ยังตลาด ใหญ่ๆนะครับตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับ นะครับก็อยากจะรู้นะครับ ว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทำได้แค่ไหนแค่ไหนนะ สรุปก็คือนะครับสรุปก็คือ นะครับจากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามา ก็คือถ้าเข้าไปขายผักในในช่วงจังหวะในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้น นะครับในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับ ท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับในราคาแพง ก็คือถ้าเข้าไป ในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับตามที่เขาเล่ามานะครับ เขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละร้อยกว่าบาทขึ้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบนะครับเขาก็จะมีกำไรสูงมากนะครับ มีกำไรสูงมากนะครับแต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับในรอบเช้า รอบ สิบเจ็ดนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ รอบเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับทีนี้ พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบรอบเอ่อ สิบเก้านาฬิกานะครับทีนี้ สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ สิบเก้านาฬิกาซึ่งน่าจะมี รถขนผักเข้ามาเยอะ มากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่า เข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับนะครับ อาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับ ราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจน เหลือกิโลกรัมละประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับราวๆประมาณนี้นะครับถ้าใคร ขายได้ถึงแปดสิบก็ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละหก ละเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบนี้ก็ ก็ก็แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับนะครับ สรุปแล้วถ้าถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนำไปขายเองที่ที่ตลาด ตลาดใหญ่ๆตลาดบิ๊กบิ๊กตลาดกลางนั่นแหละนะครับ นะครับ ก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นเป็นได้หลายร้อยกิโลกรัมถึงถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่า นะครับ ยิ่งถ้าเรา ปลูก อยู่อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลายสิบกิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ย เรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไป แต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับ หรือไม่ก็ไปหารับซื้อของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับ บรรทุกเสริมไปด้วยนะครับนะครับ ก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได้ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ